ทั้งสิ้น ยี่สิบแปด นาย บัดนี้พร้อมแล้วครับ ครับ อ่ะเชิญนั่ง
ลำดับต่อไปนะครับ ขออนุญาตขานชื่อนักเรียนนายตำรวจนะครับ ที่เข้าฝึกปฏิบัติงานนะครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับ ฝึกงานที่สถานีตำรวจภูธรภูพิงค์ราชนิเวศนะครับหนึ่ง นักเรียนนายตำรวจชนก เจษฎาลักษณ์นะครับ สองนักเรียนนายตำรวจธนพลอินเซียบุตร ฝึกงานสถานีตำรวจภูธรแม่ปิงนะครับ นักเรียนนายตำรวจหญิง สัสมนธงเทียนนะครับ นักเรียนนายตำรวจหญิงพระทู ปารณีมิ่งนะครับ นักเรียนนายตำรวจหญิงปริยาลักษณ์สิริล้วน นักเรียนนายตำรวจหญิงวัชรินีดาราชาติ ฝึกงานสถานีสถานีตำรวจภูธรช้างเผือก นักเรียนนายตำรวจมนเทียนธงเทียนนะครับ นักเรียนนายตำรวจ พัชรพลอินเตจะ นักเรียนนายตำรวจหญิง รัติยากรเจิมจุน นักเรียนนายตำรวจหญิงณัฐการจองวิจิตรกุล ฝึกงานสถานีตำรวจ ภูธรเมืองเชียงใหม่นะครับ นักเรียนนายตำรวจหญิงพัชราตะตา นักเรียนนายตำรวจหญิงวรัญญาอาชยา นักเรียนนายตำรวจหญิงนิชาแพงไทยสงฆ์ นักเรียนนายตำรวจพานุวัฒน์ถนอมคุณ ฝึกงานสถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูน นักเรียนนายตำรวจวสิทธิ์อินตะมุต นักเรียนนายตำรวจภูขวัญปันแก้ว นักเรียนนายตำรวจ วันทศิริอินตะทา นักเรียนนายตำรวจสินทิพย์กินทาทัน ฝึกงานสถานีตำรวจภูธรเมืองลำปาง นักเรียนนายตำรวจ สุวพิษสมชาติ นักเรียนนายตำรวจพลศรีสุวรรณ นักเรียนนายตำรวจ พงศธรสุดอ่อน นักเรียนนายตำรวจ เกียรติพลผาทองพินิจ ฝึกงานสถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ นักเรียนนายตำรวจฐานันดร สาสูงเนิน นักเรียนนายตำรวจชลากรก้อนคำ นักเรียนนายตำรวจหญิงนิตยาถูกใจ นักเรียนนายตำรวจหญิงกันวราพระวัน
ในนามตัวแทนของโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าและท่านผู้บัญชานะครับ ที่ได้ให้ความเมตตาอนุเคราะห์ในการที่จะคัดเลือกสถานีตำรวจให้แก่โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ ตลอดจนต้องขอขอบคุณคณะผู้บัญชา ครูพี่เลี้ยงนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการประสิทธิ์ประสาทวิชาด้านกิจการต่างๆของสถานีตำรวจให้แก่นักเรียนนายร้อยตำรวจทั้ง ยี่สิบแปด นาย
ในนามตำรวจภูธรภาคห้านะครับ โดยเฉพาะพลตำรวจโทธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์นะครับ ได้มอบหมายให้ผมพลตำรวจตรีประชารัตนพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า และผู้บังคับบัญชา ที่อยู่ณที่นี้ก็มีรองผู้บัญชาการ สองท่าน ผู้การอำนวยการผู้การสืบสวนนะครับ ในนามภาคห้านะครับ ก็ มาต้อนรับพวกเรานะครับ พวกเราก็มีความ ยินดีตื่นเต้นนะครับที่จะได้เห็นพวกเรามา กันในวันนี้นะครับก็ เตรียมตัวที่จะมารอต้อนรับพวกเรานะครับ นักเรียนนายร้อยตำรวจชั้นปีที่สามรุ่นที่เจ็ดสิบนะครับ ก็ภาคห้าก็ขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่ง การเรียนตามหลักสูตรนักเรียนนายร้อยตำรวจเป็นหลักสูตรที่มีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ ออกมารับใช้สังคม ดังนั้นจึงต้องฝึกอบรมให้มีความพร้อมทุกด้าน พร้อมทั้งความรู้ความสามารถสร้างแนวความคิด และวิสัยทัศน์เพื่อหล่อหลอมให้นักเรียนนายร้อยตำรวจทุกนาย จบการศึกษาด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจ มีความกระตือรือร้นที่จะปฏิบัติหน้าที่ตาม แบบฉบับของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ การเรียนตามหลักสูตรหรือตามตำราที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดแนะนำให้เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นในสถานศึกษา แต่ยังเป็นความรู้ที่นับว่าเป็นเพียงภาคทฤษฎี ซึ่งยังเป็นความรู้ที่ยังไม่สมบูรณ์ การที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจได้จัดให้นักเรียนนายร้อยตำรวจได้มีโอกาสออกมาฝึกหัดปฏิบัติราชการงานตำรวจ ในพื้นที่จริง จะทำให้นักเรียนได้รับทักษะ และมีประสบการณ์ ตลอดถึงรับทราบสภาพปัญหา และแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ตามสายงานที่ได้รับการฝึกในพื้นที่ และสถานการณ์จริงเกือบทุกด้าน จะทำให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ที่มีความหลากหลายและสมบูรณ์มากขึ้น ขอให้การฝึกหลักสูตรการฝึกหัดปฏิบัติงานตำรวจของนักเรียนร้อยตำรวจชั้นปีที่สามรุ่นที่เจ็ดสิบ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร และให้นักเรียนนายร้อยตำรวจทุกนายสามารถสำเร็จการศึกษาได้ตามความมุ่งหวังเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างภาคภูมิใจ ท้ายนี้ขออวยพรให้นักเรียนนายร้อยตำรวจทุกนายมีความสุขความเจริญมีสุขภาพที่แข็งแรง ตลอดระยะเวลาในการฝึกปฏิบัติงาน โดยให้ตั้งใจรับความรู้และประสบการณ์ที่จะได้รับตามความมุ่งหมาย ในโอกาสนี้ขอให้เจ้าหน้าที่ บรรยายสรุปภารกิจและความรับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคห้าพอสังเขป เพื่อเป็นข้อมูลในการฝึกหัดปฏิบัติงานต่อไป และก็ในโอกาสนี้ก็จะ ให้รองผู้บัญชาการแล้วก็ผู้การบกผู้การสืบสวนนะครับได้มีโอกาสได้ พูดคุยกับพวกเราคนละประมาณไม่เกินสิบนาทีเพื่อ เป็นแนวทางในการฝึกงานหรือเป็นแนวทางในการที่จะ ออกไปรับราชการในอนาคตข้างหน้านะครับว่ามีหลักในการทำงานหรือท่านผู้การรองผู้บัญชาการเนี่ยมีประสบการณ์มีข้อแนะนำ อย่างไรบ้างในชีวิตจริงในการทำงานครับ
ผู้คนที่พักอาศัยอยู่ในบริเวณ แถบแถบนั้นนะครับ เพราะนั้นพวกเรา ออกมาก็ต้องเรียนรู้ คนในพื้นที่ วัฒนธรรม ความต้องการ ครั้งนี้เป็นการฝึกที่ไม่มีงานสอบสวนเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ไปฝึกดูงานแต่ละด้านให้มันครบ บนโรงพัก มีแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวายทั้งนั้น นะครับ แล้วก็ไปหาตัวตนที่แท้จริง ในงานสี่ด้านที่ฝึกงานสายปอ สืบสวน ธุรการและงานจราจร ว่าตัวเองเนี่ย ชอบสายไหน การ เป็นตำรวจ มันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ ในระดับที่ต้องมีชื่อเสียงอะไรมากมายนะ บางครั้งอาจจะต้อง เป็น กองกำลังสนับสนุนในการ ดำเนินงานตามหน้าที่ให้มันประสบผลสำเร็จ เป็นความเสี่ยง เสี่ยงทั้งเสียชีวิต เสี่ยงทั้งติดคุกติดตาราง เพราะฉะนั้นพวกเรา ไปเรียนรู้ซะ ยังไม่ได้ชกจริง ตอนนี้ก็ซ้อมไปให้มันดีๆ แล้วพอติดดาวเมื่อไหร่สำเร็จมาเมื่อไหร่ ชกจริงแล้วไม่ต้องมาไหว้ครูใหม่ อันนั้นก็คือต้องชกละ กฎระเบียบ ข้อสั่งการของผู้บัญชา มันมีเยอะแยะมาก นะครับเพราะนั้นเราต้อง วางตัว รักษากฎ รักษากฎหมายรักษาวินัยในตัวเองให้มาก
ก็จะมีทางธุรการจราจร งานสืบสวนนะครับ นะครับ ก็อย่างที่ท่านรองภูมิธรรมพูดว่า เราต้องศึกษาตัวตนว่าเราชอบอะไรนะครับ แต่ว่าในชั้นนี้ ก่อนที่ชอบอะไรเราต้องมีพื้นฐานทุกหน้างาน นะครับ มีพื้นฐานทุกหน้างานนะครับ ก็สมัยก่อนเราก็ทราบดีว่าโรงเรียนในร้อยตำรวจเนี่ย เก่งทุกเรื่องนะครับทำเป็นทุกเรื่องเหมือนเป็ดนะครับ บินก็ได้ดำน้ำว่ายน้ำอะไรได้ทุกเรื่องแต่ไม่เก่งทุกเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ทราบว่า แต่ว่าพวกเราเนี่ยต้องเป็นจริงๆแล้วเนี่ย นะครับ เป็นสถาบันหลักนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีศักดิ์ศรี นะครับ ศักดิ์ศรีความเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจของเรานะครับ ใช้ระยะเวลาที่สั้นนะครับ ที่จริงผมดูมันสั้นมาก แค่หกสัปดาห์นะครับ หกสัปดาห์ที่จะศึกษางานอย่างลึกซึ้งเนี่ย มันก็จะค่อนข้างลำบากโดยเฉพาะงานทางด้านธุรการนะครับ ทางด้านบริหารเนี่ยเป็นงานอะไรที่ ลึกซึ้งนะครับ งานที่ละเอียดอ่อนนะครับ แล้วงานที่จะเสี่ยงเสี่ยงต่อ นะครับ เป็นเสี่ยงต่อทำให้เกิดความผิดพลาดได้เยอะนะครับ งานบริหารเนี่ย ก็ไม่น้อยไปกว่างานป้องกันปราบปรามงานอื่นนะครับ
การที่เราเข้ามาเป็นตำรวจเนี่ยเราต้องมาด้วยใจรักใช่ไหมครับ เพราะว่ามีการเลือกมาถึงสี่เหล่านะเหมือนลูกชายผมนะต้องใจรักแล้วก็ชอบนะครับ ในเมื่อเราชอบแล้วเราเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องนึกว่าเราเข้ามาเพื่ออะไร เพราะเราเข้ามาตรงนี้เราเข้ามาเพื่อด้วยความตั้งใจมาทำงานมุ่งมั่นศรัทธาในตำรวจนะครับ เพราะว่างานตำรวจเป็นงานที่เหนื่อยมากทั้งชีวิตอย่างผมเนี่ยใกล้เกษียณแล้วนะครับ ก็ยังต้องเหนื่อยนะครับ เพราะเราต้องทำงานจนวาระสุดท้าย ในงานสืบสวนนั้นนะฮะเป็นเรื่องที่เราจะต้องดูให้ดี เพราะว่าการปฏิบัติทุกครั้งเนี่ยมันมีทั้งเสี่ยงตายเสี่ยงเป็นนะเวลาเราปฏิบัติหน้าที่เนี่ยอุปกรณ์ต่างๆเครื่องมือเครื่องใช้ต้องพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ อาวุธปืนต้องพร้อมเตรียมพร้อมทุกวันนะพูดง่ายๆเพราะเราไม่รู้อนาคตข้างหน้าจะเจออะไรนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับแล้วก็ท่านผู้การแล้วก็ นักเรียนนายร้อยรุ่นเจ็ดสิบทุกท่านนะครับ พี่ก็คงเป็นรุ่นเดียวกับ เป็นพ่อแล้วนะเป็นพ่อแล้วรุ่นสามสี่นะครับรุ่นเดียวผู้จัดการโรงเรียนนะครับ รุ่นเดียวกับผู้จัดการภาคห้ารุ่นเดียวกับผู้การเชียงใหม่ที่น้องๆไปอยู่ด้วยนะครับ รุ่นเดียวกับผู้กำกับ เมืองนะครับผู้กำกับภูพิงค์นะครับเพราะฉะนั้นพวกท่าน ขอให้ทำตัวดีๆนะครับเพราะว่า พี่คงจะออกมาดูน้องๆทำงานนะครับ ก็ไม่ได้คุยนะครับรุ่นพี่มีอยู่ร้อย เก้าสิบเจ็ดคนนะครับ ร้อยเก้าสิบเจ็ดคนแล้วก็สอบออกพี่พี่ก็ได้แค่ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าไปเลือกฝึกงานที่จักรวรรดินะครับ ไปลงที่จักรวรรดิ ก็ฝึกงานปีสามก็ฝึกงานที่พระโขนงนะครับ ปีสี่ฝึกงานที่บางรัก ก็มีหลายอย่างฮะ นะฮะอย่าให้สังคมพาไปนะครับวัฒนธรรมของตำรวจ อย่าไปเชื่อรุ่นพี่เขามากนะครับในส่วนของการดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ยึดหลักไว้นะครับในสี่เรื่องด้วยกันนะครับคือหนึ่งเรื่องความรู้นะในด้านกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นะครับในส่วนของวินัยตำรวจนะครับซึ่งพวกเราอินเมนะครับ ตำรวจใกล้ๆตารางอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ความรู้ให้ศึกษากฎหมายให้ดีนะครับระเบียบข้อบังคับที่จะต้องทำงาน พวกเรามาฝึกงานไม่มีงานสอบสวนนะคงจะเสียดายนะครับ เพราะว่าเราทำงานฝึกงานทั้งทั้งทั้งสี่ด้านเนี่ยนะ มันต้องใช้กฎหมายเป็นหลักโดยเฉพาะการป้องกันปราบปรามและงานสืบสวนนะครับการจะค้นใครการจะจับใครครับมันต้องอิงกับกฎหมายตามปวิอาญานะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเราจะแจ้งข้อหาเขาเราต้อง วิเคราะห์นะครับในส่วนของหลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองเรื่องทักษะนะครับพวกเรามาฝึกงานเนี่ย เราต้องการทักษะความชำนาญในการทำงานนะครับ ขอให้พวกเรา สนใจนะครับในการฝึกงานในครั้งนี้นะครับ
สำหรับการทำงานในปัจจุบันนี้ต้องเรียนว่ามันจะมีความ กดดัน ในหลายรูปแบบทำงานยากขึ้น นะครับตำรวจมีการเสี่ยงอันตราย นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีการตรวจสอบทางสังคมอยู่ตลอดเวลา
โอเคครับ
หมดยัง